ในที่สุดนะครับราคาทองคำในตลาดโลกนั้นก็ทำราคา New High ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่ได้บอกไว้แล้วนะครับว่าในสัปดาห์นี้นั้นให้จับตาราคาทองคำให้ดีเพราะว่ามีปัจจัยสนับสนุนล่าสุดนะครับราคาทองคำนั้นขึ้นไปทำสถิติ All Time New High นะครับขึ้นไปเกือบเกือบสี่สิบดอลลาร์สหรัฐต่อออนนะครับราคานั้นซื้อขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนหรือปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นตอบรับนะครับกับถ้อยแถลงของเจอโรมพาเวลประธานเฟด หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่บอกว่าการปรับ อัตราดอกเบี้ยลงอาจจะไม่ต้องรอว่าเงินเฟ้อนั้นจะต้องปรับตัวลดลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนคือระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นคือระดับเงินเฟ้อนะครับที่สหรัฐนั้นพยายามจะปรับลดลงมาซึ่งพาเวลนะครับกล่าวถ้อยแถลงต่อสมาคมเศรษฐกิจแห่งวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่น ย้ำในถ้อยแถลงของเขานะครับว่าสถานการณ์ในครึ่งปีหลังที่เหลือเนี่ยนะครับนโยบายภาวะเศรษฐกิจ แนวโน้มก็คือว่าอาจจะไม่ต้องรอนะครับให้เงินเฟ้อนั้นลงมา ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะให้มีการลดดอกเบี้ยลงก่อนได้นะครับซึ่งพาเวลย้ำว่าไม่คิดว่าเศรษฐกิจจะเผชิญกับภาวะทรุดตัวลงอย่างรุนแรงหลังจากมีการขยายตัวมาก่อนหน้านี้ความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นนะครับว่าเงินเฟ้อจะกลับสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเพิ่มความเชื่อมั่นดังกล่าวคือข้อมูลเงินเฟ้อที่ดีมีจำนวนมากขึ้นและเมื่อไม่นานมานี้ก็เริ่มเห็นข้อมูลว่าเงินเฟ้อนั้นกลับสู่ระดับที่ดีแล้วอันนี้ก็ไปส่งผลนะครับนักลงทุนก็มองว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับอย่างน้อยสองครั้งนั้นอาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่าลงนะครับเมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับลดลงอย่างทองคำนั้นมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามา นอกจากนั้นนะครับข่าวสารทองคำในตลาดโลกยังได้ข่าวดีนะครับจากการที่กลุ่มบริกนะครับกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่นั้นจะใช้ทองคำในเรื่องของการสนับสนุนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ค่าเงินนะครับที่จะใช้ร่วมกันในกลุ่มด้วย การปรับตัวของราคาทองคำขึ้นมาทำ all time new high ก็จะทำให้ราคาทองเปิดตลาดในวันพรุ่งนี้ ราคาทองในประเทศนั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่วันอังคารที่ผ่านมานี้ปรับตัวขึ้นไปแล้วกว่าสามร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำโดยตอนนี้นะครับราคาทองคำแท่งนั้นรับซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำทองรูปพรรณนะครับรับซื้อ สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าหก บาทต่อบาททองคำและขายออก สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำอันนี้คือราคาทองวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับจับตาราคาทองในวันพรุ่งนี้นะครับกดติดตามช่องของเราไว้ครับเพื่อติดตามข่าวสารทองคำอย่างต่อเนื่อง